สงบนิ่ง1 นาที
ไปจะไปเที่ยวกันไปจะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนสบายเธอที่เธอฉันไม่เคยไป
ปฏิบัติ
ใครจะทำให้ยิ่งโตใครจะทำให้ เรื่องอะไรที่ต้องเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจคลายได้เวลาจะไปเป็นเนจร เธอก็มีกระเป๋าฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
มือลง
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรก็คือในคนไทย
ได้รับความรู้และประสบการณ์ในการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมมากยิ่งขึ้น
กระเป๋า
ได้รู้จักเพื่อนใหม่ที่อาจไม่เคยรู้จักกันมาก่อน และกิจกรรมร่วมปฏิบัติและเก็บเกี่ยวเป็นความรู้ประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด ขอให้ทุกคนเคารพและเชื่อฟังคณะครูฝึก วิทยากรเสมือนหนึ่งผู้มีพระคุณของเรา อาจจะเหนื่อยและสุดท้ายคือความสำเร็จที่ทุกคนตั้งใจรอคอยก็จะมาถึง ท้ายสุดนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
ไม่เข้าใจก็เข้าใจ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ต้องแปลให้มากมายไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย
กองทัพเรือโดยกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และยินดีต้อนรับ ด้วยความจริงใจ
เธอก็มีกระเป๋าฉันก็มีกระเป๋า รอให้คนเขายืมที่ไหน เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเรา
ม้วนไปเรื่อยๆม้วนไปเรื่อย
ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
พ่อ เข็มขัดคุณยาย ม้วนไปข้างหน้า ไหนเขาให้จับแบบไหนเมื่อกี้ดูไหม หรือคุยอย่างเดียว เอาลองม้วนไปม้วนดิ
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน
โรงเรียนวัดมะลิปรบมือ
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลและทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเมืองต้มยำกุ้งชามใหญ่
กับข้าว ถ้ามันหมดแล้วถ้ายังไม่อิ่ม
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่พร้อมกับความจริงใจ
ลุก ไปตักเติม จะมีเจ้าที่คอย
นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาท้องทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราไปทางนั้นไปก่อน
ทั้งหมดเรียง
ไทยก็ไทยด้วยกัน
เรียง เรียง ปรบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง
ดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน ทางภาคเหนือ
มีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้
ใต้
เต็มไปด้วยทะเลที่
วัดมะลิปรบมือ
<laughs>
เหยียดยาวเลยแบบแพนกิ้ง ทั้งหมด มอง เท้าเดียวเหยียดเหยียดเท้าไปเลยอะไรเนี่ย เร็วยังไว้ นอนฟัง
นั้นรอเธอและคอยฉันแบบ ไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งนาชวนมาให้เราไป
ตีมือพร้อมกับหัวเราะด้วย
Bangkok, baby.
เมื่อเธอได้ครบแล้วสี่คนเธอตีมือเลย เดี๋ยวต่อไปนี้ครูบอกแล้วว่าใครเข้าเส้นช้าแสดงว่าความเร็วต้นต่ำต้องโดนทำโทษบ้างแล้ว สมมติว่า
Thailand.
มันไม่เป็นเหมือนตามประสงค์ประสงค์บอกครูบอกให้ตบมือทุกครั้งเธอต้องหัวเราะเพราะฉะนั้นทุกคน ดูครูครับจังหวะที่สองครับ นับเลยสอง นับแบบวัยรุ่นไปสอง คนรุ่นแก่สอง มองหน้าเธอ สอง จะมองหน้าครูทำไมเธอก็มองครูอะ สอง หนึ่ง เดี๋ยวต่อไปนี้กลุ่มไหนที่เข้าเพื่อนไม่ได้ตามจังหวะที่ครูบอกเธอต้องได้ สอง สาม จ้ะเพลงเอามือลงเพลงมันจะมีว่าวันนี้ลื่นเลย สบายใจทุกคนทำพักแลสุขสันต์ลาพักแลสุขสันต์ลา วันนี้ สบายใจทุกคนทำพักแลสุขสันต์ลาพักแลสุขสันต์ลา เฮ้ยกลุ่มไหนไม่ครบ6 คน ไอ้อุ้ม ลุก ค้างเอาไว้ ค้างเอาไว้ก่อน ค้างเอาไว้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกยืน ไหนดูก่อนดูหน้าตาก่อน ลุก ดูไอ้ตุ้มหัวชนกัน ไอ้จ้าดู แสดงว่าอินมากระวัง ใคร ที่มืออยู่บนสุด ลุกขึ้นยืน เอานั่งลง ระวัง เฮ้ยลูกหมีเลยพี่นี่มันต้องเสียงอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ มันหลอกพวกเราทำไมระวัง หัวเราะเลย มันขำไอ้แสงอะ ระวัง ปิด ให้ค้างเอาไว้นะ ใครที่อยู่ข้างบนสุด นี่ทุกคนฟังนะ แล้วเธอเอามือวางเฉยๆก่อนอย่าเพิ่งดึงออกรับทราบ ต่อไปนี้ ใคร อะไรไม่รู้วะ ใคร
ทำไว้ อยู่เฉย
ใคร ที่มืออยู่ข้างล่างสุดลุกขึ้นยืน
เบื่อกรุงเทพรถติดหลายๆบ่เคยไปภาคอีสาน
พ่อลืมบอกไป ครูโตคนนี้ก็ชื่อโตโน่นะผมไม่รู้โตโน่แล้วกัน
เที่ยวไปตามตะวัน บุกบันไปตามลม สนุกสุขสมหัวใจง่ายความ
สวยมาก
ชีพที่ยาวยง
อะไรสัญญาวะ อะไรนะ
ลาสัญญา
เฮ้ยลาสัญญาคืออะไรวะ ไม่รู้ ผมเคยรู้จักแต่ลอดช่อง หมากระเป๋าเหรอ ทุกคนสวมวิญญาณหมอนวดแผนปัจจุบัน พอ ทุกคน แล้วชื่อเองหมด เอา ทุกคนเข้าใจ เอาลงหมดเอาลงเห็นนะ เอาลง เสียงครูคนเดียวยังดังกว่าอีกทำไม 1 2 3 6 7มีไหมมีไหม
1 2 2 3 3 3 3 ค้างไว้ ไม่ต้องขึ้นลงตามจังหวะ
3 3 3 บวก2 ไป พูดออกมา
ใคร จะเห็นก็เห็นแต่น้ำใจ
เฮ้ยมีคนที่ไม่ถืออะ
เราคือทหารเรือไทย ประยุทธ์การผู้ประจันบานมารักไทยรี เราเลือด
ครับเชิญนะ
การโดด นะครับประเภทเกาะหมู่
ครับผมก็จะเห็น
ใช้ร่มเร็วครับใช้ร่มเร็วเลยนะครับ
พุ่งเข้าไปเกาะกันแล้วก็ดึงล่มนะครับในระยะความสูง ที่ปล่อยให้ยุทธวิธี ซึ่งวันนี้เป็นการโดดแบบพาโฮหรือว่าโดดสูงเปิดสูงนะครับ
ครับผม
นี่นะครับมีหลายประเภทนะครับเช่นล่มฟอย252ในการเกาะหมู่พื้นผ้าร่ม135ตารางฟุต
135 ตารางฟุต นะครับวันนี้ได้มีการบีบกันนะครับเราจะมีการทบทวนให้เห็นนะครับเพราะว่าสนามหน้ากตรนี่เป็นสนามปราบเซียนโดยแท้จริงนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเรามาทบทวนแล้วแพ้เซียนโบนะครับ
ครับเรนโบว์เป็นสีรุ้งนะครับนี่ก็เป็นร่มฟอยนะ
ลักษณะแบบนี้คือร่มสายขาดนะครับร่มดำครับดำ
สายขาดนะเป็นร่มเก่ามากนะสามารถลงมาเหยียบฝาเบียร์ได้
นะครับ อำลาอะไรเห็นจากไกลใจคิดถึงนะครับ
อำลาอาลัยนะครับ ครับผมสร้างรถครับเป็นริ้วเนี่ยนะเป็นสร้างรุ่นล่าสุดนะครับนักโดดสาวๆเหล่านี้นำชุดนำทางทั้งหมดเข้าพื้นที่ปฏิบัติการนะครับโดยบังคับร่วมตามกันมาเพราะว่าการโดดก็จะระวังป้องกันให้กับคนต่อไปที่จะลงพื้นดินเช่นเดียวกันนะครับซึ่งทุกๆคนที่ลงถึงพื้นก็ต้องระวังป้องกันกันทันที
นะครับ ครับผม
เมื่อถึงพื้นที่ปฏิบัติการครบแล้วก็
ครับตอนนี้อยู่นะครับตอนนี้บินนะครับ ซึ่งอันนี้ปตทเคมีคอน
ครับ
ครับก็ นะครับไอ้จ๊อกเราลงมาแล้วนะครับปีนี้ฟอร์มรุ่งมากนะครับ
จบ
ไอ้จ๊อกในฟอร์มรุ่งมากปีนี้นะครับ
ได้ถ้วยรางวัลจากผู้บัญชาการเหล่าทัพก็ถือว่าเราได้ของรางวัลชนะเลิศของกีฬาโดดร่มกองทัพไทย ซึ่งเป็นฟอกเกอร์นะครับที่ ชั้นปีที่2จำนวน60คนครับ วันนี้แบ่งการแสดงออกเป็น3ตอน ตอนที่1นะครับ เพื่อทำการสื่อให้ทุกท่านได้เห็นถึงผลจากการฝึกอบรมกันยายน2555 ทหารนาวิกโยธินไทยได้มีโอกาสเดินทางไปฝึกณสนามฝึกค่ายหนานปิง กองพลน้อยนาวิกโยธินที่1เมืองจ้านเจียงมณฑลกวางตุ้ง ได้มีการฝึกแลกเปลี่ยนในหลายหัวข้อการฝึก นับว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการพัฒนาความร่วมมือระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรือสาธารณรัฐประชาชนจีนภาพยนตร์นะครับ ซึ่งหลวงจีนท่าน แสดงให้เห็นสมรรถนะต่างๆนะครับนี่ก็เป็นวิชาที่เรานำมาเผยแพร่ ให้กับกำลังพลเหล่านี้ได้สนุกที่เรียน ในวิชามวยจีน สู้ป้องกันตัวแบบประยุกต์ซึ่งใช้ทั้งมือเปล่าและการใช้อาวุธมีดสั้น การต่อสู้ป้องกันตัวแบบพื้นฐาน ด้วยข้อจำกัดในเรื่องปัจจัยเวลาหากมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ขาดตกบกพร่อง ศูนย์การฝึกหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินขอน้อมรับเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขต่อไปกำลังเป็นนักชาติ ทำให้กำลังทหารนาวิกโยธินต้องมีการวางรากฐานทางวินัยที่เข้มแข็งการรบในทุกรูปแบบ กำลังทหารนาวิกโยธินมักจะเป็นหน่วยที่ถูกส่งออกไป